คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้ง แม้ว่าเราจะมีเพื่อน ญาติ พี่น้อง รายล้อมอยู่รอบข้าง แต่กลับรู้สึกเหงา รู้สึกถูกทอดทิ้งและโดดเดี่ยว เหมือนอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ ความเหงามันอันตราย ถ้าเราไม่รู้จักวิธีจัดการกับมัน ความเหงาอาจทำให้เรากลายเป็นคนป่วย เป็นโรคซึมเศร้า แต่ทุกความท้าทายทุกสถานการณ์ที่ยากลำบาก ที่เข้ามาในชีวิตเรา เราสามารถเปลี่ยนมันได้ ถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการกับมัน วิดีโอนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เราจะจัดการกับความเหงาอย่างไร ก่อนที่เราจะจัดการกับความเหงา เราต้องรู้และเข้าใจก่อนว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความเหงา หลายคนคิดว่า ความเหงาที่เกิดกับตัวเอง สาเหตุเพราะผู้อื่นทำให้เกิดขึ้น เช่น เมื่อถูกทอดทิ้ง การหย่าร้าง เลิกลากับคนรัก ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้เกิดความเหงาได้ แม้ว่าคุณจะอยู่กับคนรัก อยู่กับครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวได้ เพราะความโดดเดี่ยวไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลอื่น ความเหงาเกิดขึ้นเมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่มันไม่ตรงกับความต้องการของคุณ ไม่ตรงกับความคาดหวังของคุณ ความคาดหวังทำให้เกิดความรู้สึกผิดหวัง เมื่อผิดหวังก็จะเกิดความรู้สึกทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้เกิดจากภายนอก แต่เกิดขึ้นที่ใจ เหมือนต้นไม้ที่โค่นแล้ว แต่ยังแตกหน่อขึ้นมาได้ เพราะรากยังไม่ขาด หยั่งรากลึกลงดินอย่างมั่นคง เปรียบเสมือนกับปัญหาที่แฝงอยู่ ถ้ายังไม่ถอนรากถอนโคน ก็จะเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่บางคนทำเมื่อเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว คือพยายามหลีกหนี หรือกำจัดความรู้สึกนั้น แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุด สิ่งที่เราควรเข้าใจคือ การมีความสุข โดยการคาดหวังว่าจะได้รับจากคนอื่น มันไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป และสิ่งนี้ทำให้เกิดความเศร้า ความโดดเดี่ยว ดังนั้น เราควรทำความเข้าใจว่าความโดดเดี่ยวไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับความอยาก ความปรารถนา ความคาดหวัง ที่เรายึดติดกับบุคคลภายนอกเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อันดับแรก เราต้องเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้เป็นโอกาส ที่จะให้ความสำคัญกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง และมีความสุขกับมัน ความโดดเดี่ยวสร้างเวลาและสร้างโอกาสให้เราได้โฟกัสตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณรู้วิธีจัดการกับความโดดเดี่ยว คุณจะแคร์ตัวเองมากขึ้น และสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น และสร้างชีวิตได้ดีขึ้น ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ใช้โอกาสนี้จัดการกับตัวเอง สร้างสมาธิ โฟกัสกับตัวเอง ฝึกที่จะรักตัวเอง เห็นอกเห็นใจตัวเอง และฝึกที่จะมีทัศนคติที่ดี สร้างนิสัยที่ดี เพราะความเหงาสร้างโอกาสที่ดีให้เรา สักวันคุณอาจขอบคุณความเหงา ที่ทำให้คุณมีตัวตน และสามารถยืนหยัดได้ในทุกวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ